เบนโตะ
โซระ 10 ฉากโบ๊ะบ๊ะโซโลและซันจิ คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วน ฉากที่ 1 ที่เกาะยุคไดโนเสาร์ ซันจิขอให้โซโลล่าเหยื่อมาให้เพราะเสบียงใกล้หมดแล้ว โซโลเลยบอกว่าก็ได้ เพราะดูเหมือนนายจะล่าเหยื่อเองไม่เป็น ซันจิเลยโมโหแล้วบอกว่าฉันล่าเก่งกว่านายอีก งั้นมาแข่งกัน วัดกันที่น้ำหนักใครล่าเหยื่อได้ตัวที่หนักกว่าคนนั้นชนะ เวลาผ่านไปสักพักซันจิกับโซโลก็ล่าเหยื่อได้ และลากมาตามทาง เท่านี้เจ้าโซโลก็คงจะสู้ฉันไม่ได้แน่ ไม่ว่ามันจะล่าได้สักกี่กิโล ยังไงยังไงฉันก็คือผู้ชนะแหละนะ ไม่ว่าจะสักกี่ตัน ยังไงฉันคนนี้ก็คือผู้ชนะ โซโลพูด จากนั้นทั้งสองคนก็มาเจอกันระหว่างทาง โซโล ซันจิ เฮ้อ ฉันคือผู้ชนะ ทั้งสองพูดพร้อมกัน นายนั่นแหละที่แพ้ ทั้งสองพูดพร้อมกันอีก ดูสิ ทีเล็กของฉันใหญ่กว่านะ อะไรกัน เราตกลงกันว่าจะตัดสินที่น้ำหนักของเนื้อไม่ใช่เหรอ ไม่ว่ายังไงเนื้อทางฉันก็ต้องดูหนักกว่า เฮ้อ จะเอามาทำอาหารได้ มันต้องเนื้อแน่น ท่าทางมีแต่กระดูกอย่างนั้น ท่าทางจะแล่ได้5 กรัมละมั้ง เนื้อเยอะขนาดนี้กินได้อยู่แล้วนาชิเอาตัวเล็กอย่างนี้มาสู้มันก็ต้องแพ้อยู่แล้ว ถ้าอยากชนะก็หาตัวที่มันใหญ่กว่านี้เซ่ เข้าใจ เออ ทีใครทีมัน ถือว่าตัวเองใหญ่แล้วทำมาเป็นเบ่ง แน่จริงหาที่ใหญ่กว่านี้สิ ดีละ จนกว่าจะมีการปะทุของภูเขาไฟครั้งต่อไป ใครล่าเหยื่อได้ตัวใหญ่กว่าคนนั้นชนะ เออ ได้อยู่แล้ว ฉากที่ 2 เพื่อทวงชอปเปอร์กลับคืนมากลุ่มหมวกฟางจึงต้องชนะคล็อกกี้ริงรอบ 2 ให้ได้ ซึ่งคนที่จะแข่งขันครั้งนี้คือโซโลและซันจิ โดยเกมนี้มีบอลแมนที่มีสัญลักษณ์บอลอยู่บนหัว 2 คน หากเอาบอลของศัตรูยัดใส่ห่วงของอีกฝ่ายได้ก็ชนะ บอลแมน รีบประจำตำแหน่งสิ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาซี้ซั้วกำหนดตำแหน่งเอาเองจะได้ไหม ฉันไม่ได้ยอมรับสักหน่อยว่าจะเป็นบอลแมน ของเห่ยๆพันนี้ใครจะสวมลง อย่าเรื่องมากนักเลย โอ้ เข้ากับแกดีนี่ ไม่ต้องมาแหลเลย ทั้งสองคนจึงตัดสินคนเป็นบอลแมนด้วยการเป่ายิงฉุบ แก เมื่อกี้แกออกช้าใช่ไหม เปล่าเลย ฉันชนะ แล้วก็ทุกเรื่องด้วย หา พูดอะไรของแก นั่นมันเรื่องเป่ายิงฉุบ อย่ามามั่วนิ่มเฟ้ย นามิเมื่อเห็นแบบนั้นจึงตะโกนบอกซันจิว่า ซันจิคุง บอลนั้นน่ะ เข้ากับตัวเธอมากเลยนะจ๊ะ แงอยู่แล้ว บอลแมนนี่แหละเข้ากับฉันที่สุดเลย เข้ากับแกจริงๆนะเนี่ย ยังกับเจ้าชายเลยล่ะ ซันจิจึงเก๊กหล่อให้กับคำที่โซโลชม ประเทศติงตองนะ โซโลพูดปิดท้าย น้อย แล้วทั้งสองคนก็สู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย เป็นฉากที่ทั้งฮาและได้เห็นสีสันน่ารักน่ารักของโซโลและซันจิเลยทีเดียว ฉากที่ 3 เป็นฉากที่ซันจิพาโซโลที่หลงทางจากการขึ้นเรือตกปลาผิดลำเดินมาด้วย ฉันจะไปที่ชายหาดอยากไปตกปลา ไม่ได้เฟ้ย ไอ้เบือก อะไรฟะ แล้วเรื่องอะไรฉันต้องทำตามที่แกขอด้วย ฉันเดินอยู่กับแกไม่ใช่เพราะนึกอยากนะเฟ้ย แต่มันจะลำบากถ้าปล่อยให้แกเดินไปมั่วซั่วบนเกาะ ไอ้หัวมอสจอมหลงทาง อีกเดี๋ยวทุกคนจะมารวมตัวกันแล้ว แกตามฉันไปเงียบๆก็พอ ชิเฮ้อ ให้ตายเถอะ เป็นแค่อันดับ 7 แต่ทำมาเป็นสั่งอันดับ1 น้อย แกยังมีหน้ามาจัดอันดับอีกเหรอ อย่ามาทำเป็นซ่า เพราะได้อันดับ1มาแบบฟุกๆนะเว้ย เออ ขอโทษด้วย ไออันดับ 7 น้อย เดี๋ยวฉันจะล้มแกให้ดู ด้วยขาที่เคี่ยวกรำอยู่ในนรกตลอด 2 ปีนี่ อยากนักก็มาเลย เดี๋ยวฉันจะสับแกให้เป็น2ท่อนเลย ฉากที่ 4 เป็นฉากที่โซโลและซันจิยืนทะเลาะกันจนชาวเมืองที่เกาะชาบอนดี้มองด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนจะเก่งขึ้นมานิดนึงนี่หว่า ไอ้เพี้ยนสามดาบ แกคงเอาแต่ฝึกลูกเตะหน้าเบื่อนั่นละสิ ทำไมไม่ฝึกทำอาหารวะเจ้ากุ๊กห่วย แฟรงกี้จึงโทรเข้ามาพอดีบอกว่ากองทัพเรือกำลังเดินทางมา ลูฟี่ก็มาถึงเกาะนี้แล้ว และเขาก็กำลังจะเอาเรือซันนี่ไปที่โกลบ42 ให้พวกเขาเดินทางมาที่นี่เดี๋ยวนี้ หลังจากวางสายโซโลก็ถามซันจิว่าว่าไงซันจิจึงตอบแบบกวนๆกลับไปว่า อ้าว แกไม่ได้ยินเหรอ ก็แบบกองทัพเรือ มาแล้ว พวกเรา เรือ ชิ่งหนี เข้าใจยัง ก็เออสิวะ ทำไมต้องพูดเป็นคำๆด้วย พูดภาษาคนเป็นมะ เฮ้อ นึกว่าต้องพูดแบบนี้กับพวกสมองมีแต่กล้ามถึงจะเข้าใจ เออ ดี แก หลังจากนี้แกโดนฟันแน่ ครับครับ ว่าแต่ตรงนั้นเอะอะอะไรกัน จริงด้วยแฮะ ตรงนั้นหนวกหู ฉากที่ 5 หลังจากที่เปิดเผยว่าใครคือหมวกฟางตัวจริง ขณะที่ลูฟี่กำลังวิ่งหนีพวกทหารเรือ โซโลกับซันจิก็กำลังวิ่งมาหาพวกเขาพอดี เน่ ลูฟี่ ลูฟี่ โรโรโนอา ขาดำ พวกมันยังไม่ตายจริงๆด้วย PX7 หา ทั้งสองคนพูดพร้อมกัน ถอยไปซะ ก่อนจะโชว์ท่าสุดเทพที่ผ่านการฝึกฝนมา 2 ปี ฉันเป็นคนฟันได้ แต่ฉันหักคอมันได้นะเฟ้ย หลังจากจัดการ PX7 ได้ โซโลก็ไม่ลืมที่จะพูดเรื่องลำดับการมาถึงกับลูฟี่ เออ ลูฟี่ นายเป็นคนที่ 9 นะ หุบปากเลย แกจะโม้ไปถึงไหน ฉากที่ 6 เป็นฉากที่โอโทโกะกำลังจะโดนโชกุนโอโรจิยิงกลางแท่นประหาร แต่แล้วโซโลและซันจิก็ได้บุกเข้ามาช่วยไว้ทัน เจ้าพวกนั่น ฆาตกรโซโลโกโร่กับคนขายโซบะซันโกโร่นี่นา ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างตกใจกับการปรากฏตัวของพวกเขา แม้แต่ลูฟี่ที่ดูถ่ายทอดสดที่คุกอุด้งก็ตกใจ โซโลและซันจิจัดการพวกลิ้วล้อของโชกุนที่พุ่งมาทางพวกเขาและพลางพูดจาแซะกัน โทษทีนะ แต่ฉันไม่มีเวลามายุ่งกับนายหรอกฉันก็ยุ่งอยู่เหมือนกัน งั้นนายก็ไปซะสิเจ้าคิ้วม้วนโกโร่ คิ้วม้วนโกโร่หรอ ซันโกโร่ต่างหาก แกนั่นแหละที่ต้องไป หัวมอสจูโร่ หัวมอสจูโร่หรอ ก็หัวของแกมันเหมือนก้อนมอสเลยนี่หว่า ว่าไงนะ นี่อยากให้ฉันสับแกเป็นชิ้นๆก่อนเจ้าโอโรจินักใช่ไหม หนวกหูเฟ้ย ฉันจะเตะแกให้กลิ้งก่อนเจ้าไคโดมันซะเลย ฉากที่ 7 เป็นฉากที่พวกลูฟี่ต่างตื่นเต้นที่ได้ลองใส่ชุดใหม่ ซันจิที่ยืนดูอยู่จึงหันไปถามโซโลว่า นายไม่ลองไปใส่กับเขาบ้างหรอ ขอผ่าน มันทำให้ฉันเคลื่อนไหวช้าลงน่ะ ใส่เถอะน่า เพราะเงินค่าหัวของนายมันต่ำไงล่ะ เอ็นมะ โซโลที่โกรธจัดจึงใช้ดาบเอ็นมะผ่าบุหรี่ของซันจิและเกาะกระจุย อยากมีเรื่องนักหรือไง เดี๋ยวพ่อก็เชือดทิ้งซะหรอก ก็ลองดูสิเจ้าบ้า จากนั้นทั้งสองคนก็สงบลงโดยการโดนนามิเขกหัว ฉากที่ 8 ซันจิกำลังแบกโซโลที่พันผ้าพันแผลไว้ทั้งตัวอยู่บนบ่า ทำไมคนที่มีค่าหัว 330 ล้านอย่างฉันต้องมาแบกไอ้คนแรงต่ำกว่าที่มีค่าหัว 320 ล้านขึ้นบนบ่าเอาไว้อย่างนี้ด้วยฟะ แถมโซโลยังละเมอพูดว่าคอแห้งอยากดื่มเหล้าอีกด้วย ซันจิจึงยิ่งปรี๊ดแตกเข้าไปกันใหญ่ จากนั้นภาพก็ตัดไปเมื่อ 10 นาทีที่แล้ว ลอที่เผลอสลับกับวัตถุก็โผล่มาพอดี เขาโยนโซโลที่บาดเจ็บอย่างหนักมาให้ซันจิ และบอกให้ซันจิรีบปฐมพยาบาลให้โซโลและตัวเขาก็เดินหนีไปปล่อยให้ซันจิโวยวายอยู่คนเดียว แต่ถึงแบบนั้นแล้วซันจิก็พันผ้าพันแผลปฐมพยาบาลให้โซโลอยู่ดี นายพันแผลเป็นด้วยหรอ ของแค่นี้มันก็เหมือนเอาแฮมมาห่อนั่นแหละ นี่ฉันเป็นแฮมหรอ แกจะเป็นของดีขนาดนั้นได้ไงกันเล่า ฉากที่ 9 เป็นฉากที่ชอปเปอร์โดนควีนต้อนจนมุม แต่ซันจิเข้ามาช่วยไว้ทัน ซันจิบอกชอปเปอร์ที่กำลังร้องไห้ฟูมฟายเรื่องลูฟี่ว่า นายทำดีแล้ว อย่าร้องสิเจ้าบ้า นายเห็นมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอ ปาฏิหาริย์น่ะ จากนั้นเขาก็เตะโซโลส่งไปให้ชอปเปอร์ ฝากหมอนี่หน่อย เอ๋ซันจิ นี่อะไร ถ้ามันฟื้นตัวคงได้แรงเท่ากับ 10 คน โซโลที่กำลังหลับตาอยู่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วตอบว่าเท่ากับ 2,000 คน เอ๋โซโล เป็นฉากที่ฮามาก แม้จะบาดเจ็บสาหัสและหลับอยู่ แต่ถ้าโดนซันจิพูดจาหยามเขาก็จะตื่นมาตอบทุกที ฉากที่ 10 ฉากนี้เป็นฉากที่โซโลที่บาดเจ็บหนักกำลังจะโดนคิงจัดการ บ้าเอ้ย ต้องให้ดูแลอยู่เรื่อย ไอหัวสาหร่าย ซันจิรีบวิ่งมาเพื่อช่วยโซโล แต่ควีนเข้ามาขวางไว้ ขณะที่คิงกำลังจู่โจมใส่โซโลนั่นเอง มัลโก้ได้เข้ามาขวางไว้ จากนั้นไม่นานมัลโก้ก็พูดว่า ยอมละ ฉันพอใจแล้วล่ะ ขอพอไว้แค่นี้ ตัวชูโรงจะออกมาแล้ว จากนั้นโซโลก็คลายผ้าพันแผล แล้วฟื้นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บ แล้วพุ่งเข้าใส่ควีนและคิงพร้อมกับซันจิทันที มาจุ้นจ้านไม่เข้าเรื่องเลย นายน่ะ นอนต่อยาวๆซะไป เจอสองคนรุมตึงมืออยู่ไม่ใช่หรอ หา พูดบ้าๆ พวกมันจะสองคนหรือสามคนฉันก็ไม่เกี่ยงหรอกน่างั้นหรอ ถ้างั้นที่เหลือฉันจัดการเอง ส่วนแกก็นอนไปซะ หา นี่แก ขณะที่แกนอนหลับกรนคลอกๆสมองที่เดิมทีก็ทึ่มอยู่แล้วมันเกิดไม่ทำงานขึ้นมาหรือไงว่ายังไงนะหมายความว่าอย่ามัวพร่ำละเมออยู่ไงไอ้นักดาบกระหลัวเอ้ยอ้าวถึงเวลาออกกำลังกายแล้วเฮ้ยแล้วข้าวเช้าล่ะเอ็งกำลังพูดอยู่กับใครฮะเดี๋ยวเตะปลิวเลยคนที่จะปลิวไม่ใช่ฉันหรอกมั้งนี่ไอ้คิ้วม้วนถ้าเราคุมศึกนี้ได้อยู่หมัดแล้วก็ ก็คงเริ่มเห็นแล้วล่ะภาพลูฟี่ตอนเป็นราชาโจรสลัดน่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 ฉากโบ๊ะบ๊ะของโซโลและซันจิซึ่งเป็น 2 ตัวละครที่เราชอบมากเวลาดูเนี่ยก็จะชอบมีฉากที่ 2 คนนี้ออกมาแล้วกัดกันพูดจาถากถางกันตลอดเหมือนจะเข้ากันไม่ได้นะคะแต่พอถึงเวลาคับขันต้องลงมือสู้หรือจะช่วยใครสักคน 2 คนนี้จะลงมือพร้อมกันโดยไม่ต้องนัดหมายกันทุกทีเห็นแล้วมันแบบเป็นฉากที่น่ารักดีแล้วก็ดูเพลินเลยรวบรวม 10 ฉากโบ๊ะบ๊ะของโซโลและซันจิมาให้เพื่อนๆได้ดูกันต้องขอบอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่การจับคู่จิ้นหรือการจัดอันดับแต่อย่างใดดูจบทั้ง 10 ฉากแล้วมีฉากไหนเพื่อนๆชอบกันบ้างหรือเปล่าหรือมีฉากอื่นของโซโลและซันจิที่เพื่อนๆชอบนอกเหนือจากนี้อีกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาเตเน ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bentosora ของเราด้วยนะคะ